หนึ่งภาพล้านความหมายพี่น้อง สำหรับภาพอีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผม ที่กำลังนั่งซักรองเท้าซักเกิบเนาะของเจ้าของอยู่ ซึ่งภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกมาจากทางเพจเนาะพี่น้องเนาะ ของทางพ่อเอก พ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนาะครับผมเนาะ แฟนเพจ เฮ็ดให้พี่น้อง FC เข้าไปคอมเมนต์ ทำให้ FC พ่อๆ แม่ FC เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลาย หนึ่งภาพล้านความหมายอีหลีพี่น้อง ภาพนี้เนาะ พี่น้องเห็นภาพนี้ พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใด สามารถเม้นใต้คลิปบ่าวอีสานได้เด้อพี่น้อง ส่วนตัวแล้วนะครับผมเนาะ บ่าวอีสานไม่แปลกใจ ที่น้องเป็นที่รักของพ่อๆ แม่ๆ FC พี่น้อง มื้อแรกอีหล่าเข้ามาจั่งใด มื้อนี้อีหล่าก็ยังเป็นแบบนั้น ไม่เคยลืมตัวตน ไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากไหน นี่ละคือธิดาชาวดินของแท้พี่น้อง และที่สำคัญพี่น้องต้องขอขอบคุณไปทางแม่หน่อยนะครับผมเนาะ ผู้ที่คอยบอกคอยสอนอีหล่าน้อยเฮา ปลูกฝังให้อีหล่าน้อยเฮามีความรับผิดชอบต่อตัวเอง เราต้องดูแลตัวเองให้ได้ ทางแม่หน่อยจะสอนอีหล่าน้อยเฮาแบบนี้อยู่ตลอดพี่น้อง ว่าเจ้าของต้องซอยเจ้าของเอง ถ้าวันหนึ่งไม่มีใครอยู่เคียงข้างแล้ว บ่มีแม่อยู่ข้างๆ แล้ว ตัวเจ้าของเองต้องรับผิดชอบเจ้าของเองให้ได้ ต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง นี่คือคำสอนของแม่หน่อย ที่บ่าวอีสานจะได้ยินแม่หน่อยบอกอีหล่าอยู่ตลอดเนาะครับผมเนาะ เฮาสังเกตได้พี่น้อง เวลาเก็บของขึ้นรถตู้เนาะ อีหล่าจะรับผิดชอบของเจ้าของ จะเก็บของเจ้าของขึ้นรถตู้ แม้กระทั่งตอนกลับมาบ้านเอง ของในรถตู้อีหล่าก็จะรับผิดชอบของเจ้าของพี่น้อง จะเก็บของเจ้าของลงเนาะครับผมเนาะ ด้วยตัวของตัวเอง บ่าวอีสานว่าเป็นคำสอนที่ดีเลยพี่น้อง เฮ็ดให้อีหล่าน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ ก็คือจั่งพี่น้องได้เห็นกันล่ะ เป็นคนที่ไม่ลืมตัวนะครับผมเนาะ เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน จุดเริ่มต้นเจ้าของมาจากใด อีหล่าน้อยเฮาบ่เคยลืม กินอยู่แบบใด กินอยู่แบบง่ายๆ เคยกินแบบใด อีหล่าน้อยเฮาก็กินแบบนั้น ไม่ได้ติดหรู บ่ได้ติดหรู บ่ได้อยู่สบาย ไม่จำเป็นต้องไปกินอาหารร้านดังๆ กินร้านอาหารข้างทาง กะกินได้ นั่งกินข้าวหน้าเซเว่น นั่งเล่นหน้าเซเว่น นั่นคือภาพบรรยากาศที่เราจะเห็นเป็นประจำนะครับผมเนาะ สำหรับอีหล่าน้อยเฮา ไม่จำเป็นต้องกินหรูอยู่สบายพี่น้อง นี่ล่ะคือชีวิตซุปตาร์ที่ชื่ออุ๋งอิ๋ง รัตนาภรณ์ เฮ็ดให้ FC แฟนคลับหลงฮักอีหล่าน้อยมากยิ่งกว่าเดิม ยิ่งรู้จัก ยิ่งหลงรัก ยิ่งได้เข้ามาสัมผัส ยิ่งหลงฮักพี่น้อง สำหรับเด็กน้อยคนนี้นะครับผมเนาะ อีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ครับ ทิ้งท้ายคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอีสานก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานเด้อ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศ กินอยู่ง่ายๆ แบบบ้านๆ อีหล่าน้อยเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวหน้าเซเว่น เล่นหน้าเซเว่นของอีหล่าเนาะครับผมเนาะ ไปรับชมพร้อมกันพี่น้อง
พริกบ่
ในรถบ่มี ต้องอยู่ในห้อง
แม่มาเริ่มกินข้าว
มาเด้อจ้า ไปอีก
เคล็ดลับเสียงดี
จะเอิ้นได้เราก็เอิ้น
แซ่บได้ ปลากระป๋องนี่เป็นอิหยังที่แซ่บที่สุด แต่บ่มีหยังกิน กินปลากระป๋องเขา
เปิดบ่ได้นี่บ่แซ่บอีก
ได้
เดี๋ยวมันมีไปกินได้ไหม
แองจี้กินอะไร
เผ็ดอีกบ่
เปิดมีแต่หูขาดแต่ก็ไม่ได้กิน
เอาช้อนเปิดได้ไหม
อันนี้เราช้อนเปิดอะ ผู้ใดเปิดได้ก็ได้ช้อน
แซ่บปะ
ได้เที่ยวไปถึง
ขณะนี้เราได้ยึดเซเว่นไว้แล้ว
บื้อ
แม่หน่อยเป็นอะไรท้องเสียเนี่ย
นี่น่ารัก
เนี่ยเอาเลยครับ
กินเซนบ่
เฮ็ดขัดยอกชาตูชาตูตูตูก็เอาไว้ดู
ที่หลังใช้มือก่อนก็ได้ตัวขันยาก่อนอย่าไปถูตาได้วันนี้
แต่นั่งบี
เป็นยายศเนี่ยมันคือยัง
ขวดมันคือกันละจิ
กดที่กันเล็ก
หนูทาตรงมันแดงข้างข้าง
ตาไป
ไปล้างมือก่อนแล้วล้างก่อน
เห็นไหมเนี่ยกลิ่นใหญ่
แดงไงแม่ตุ๊กตาเป็นพัง พังไปแล้วน่ะ
แล้วตัวใหม่
ส่งที่เราควรมาแล้วจะแก้มือ
นี่เนาะ เนี่ยมันเจ็บนะเฮ้ย
ชาติก็มา
ไปซื้อมาอีกตัวหนึงไป
บอกมันมีผู้ละตัวบ่ควรเด้ มันมีผู้ละตัวบ่ควร
ไม่ได้แยกกัน
บ่เล่น
เหี่ยวจะแบบว่าเหี่ยวกันเลย
เฮ้ยอย่าไปเสียงกัน
อะไรวะ เดี๋ยว
เก็บ
ว้ายเข้าแล้ว
ตายแล้วพี่ตัวนี้มันตายแล้วมันไม่มีไฟแล้ว
เมื่อกี้ตอนลูกตีแบบนี้บอกว่าอย่าตีแบบนั้น
อ๋อมันตี
ตีแบบนี้ มันเป็นอย่างเงี้ย ทนไม่ไหวแล้ว เด็กหญิงโมลีดี
ขึ้นรถขึ้นรถ
เขามุง
พี่พ่อมันมีอีกอันนึงเดี๋ยวมันแบบ
อันนี้มันเป็นปลาหมึกนะมันมีหนวดพอ
นี่ใส่
ไม่ใช่หรอกมันไม่โดน ก้อนที่มันอยู่ข้างในนะ
ยีเนาะยียียีเนาะ
เฮ็ดหน้าแบบเฮ็ดหน้าแบบอยากได้อยากได้ดู
อุ้ยหล่ะบ่เอาดอก
เออ โอ้ดีตา โอ้ย แม่กระปุก
เออ
เอา เอาแดง2-1แดง2-1
จะได้เดียงกันชนะเหลือบาง
แน่นอน
เอา
ยังไงก็แพ้
จืดปาก
มันเหลือกันเป็นจืดกันเหรอ มันเหนียวนะ
เข้ามุม
มันแตกแล้ว แตก
นั่น
แตกอ่ะ เอาอีแตกแล้ว ตายแล้วพี่บอลบอกแล้วมันบ่มีไฟย้อนว่ามันตายแล้ว อุ้ย เล่นได้แบบนี้ เล่นได้แบบนี้ พวกอะไร เอาแล้ว
ก็แตกเสียงเลย
เอาก็ไปได้เล่นละบ้าเนี่ย
แกะออกได้บ่จ้ะ
มีสูตรมันมีที่นั่นเนี่ย ตามแผน มีปลาหมึกบ่ เราเบิ่งให้